ค่ะคดีฉ้อโกงรถยนต์นะซึ่งตำรวจภูธรเมืองสงขลาค่ะก็ได้แถลงข่าวคดีรวมกันฉ้อโกงหลังเจ้าของรถเช่าค่ะรองตำรวจว่าข้อความช่วยเหลือนาทกชาวรถเนี่ยหายไปเกือบ60คันค่ะด้านเจ้าหน้าที่ก็ตามยึดมาได้47คันเหลืออีก7คันคาดว่าจะสามารถยึดคืนได้ในเร็วๆนี้ค่ะ และว่านี้ค่ะพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองสงขลานำผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะรวมแถลงข่าวคดีรวมกันฉ้อโกงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหลังมีเจ้าของรถชาวว่า30รายเลยนะคะรองเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยเหลือเนื่องจากว่าถูกลอกชาวรถสูญเสียทั้งเบียร์ให้ทั้งรถคาดว่าถูกนำไปจำนำต่อค่ะเหตุเกิดเมื่อช่วงเดือนตุลาคม 2565 ไปจนถึงมีนาคม 2566 ค่ะด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการสืบสวนแล้วก็ติดตามกระทั่งวันที่ 29 มีนาคม 2566 ก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาในได้2รายนะแล้วก็ยึดของกลางรถยนต์ใน1คันสอบสวนผู้ต้องหาให้การสัดทอดไปยังผู้ร่วมกระทำความผิดเนี่ยอีก2รายที่ยังหลบหนีค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยขออนุมัติหมายจับบุคคลดังกล่าวค่ะ
ครับ และวันที่1 เมษายนที่ผ่านมานะครับผู้ต้องหา2รายทราบข่าวว่าถูกออกหมายจับนะครับจึงติดต่อข้อมอบตัวประกอบด้วยนายวิเชียรคำมีอายุ
ค่ะ
45 ปีครับภูมิลำเนาตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาและก็นางสาวนฤมลเอียดช่วยอายุ 41 ปีครับภูมิลำเนาตำบลมะนังอำเภอปามพัฒนาจังหวัดสตูลครับโดยทั้งสองเป็นสามีภรรยากันส่วนกองกลางก็จะเป็นรถยนต์รวม
ค่ะ
47 คันจากที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ย54 คันนะครับ
ค่ะ
ตัวอีก7คันที่เหลือคาดว่าจะสามารถติดตามคืนได้ในเร็วๆนี้นะครับส่วนรถยนต์ของกลางขณะนี้เจ้าของรถบางคนเนี่ยก็มาเอารถไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยได้แจ้งความไปแล้วด้วยนะครับก็จะนำหลักฐานเนี่ยมาติดต่อรับคืนในที่สภ.เมืองสงขลาครับ
ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศลงเลยรถเนาะถือว่าทำได้เร็วนะน้องเบ้ากาวเพราะว่าเพิ่งวันก่อนเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันไปแจ้งความ
ครับ มัน
แล้วก็พอสืบเซ้ามาเนี่ยก็จับขึ้นมาได้เนี่ยคืนมาได้ไล่คันเลยทีเดียวเลยนะคะตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของรถก็มาติดต่อรับคืนเลยแต่ว่าห้าว่าของใครเนี่ยที่ยังไม่มาติดต่อขอรับคืนนะก็ไปติดต่อได้นะคะที่สภ.เมืองสงขลานะคะ
ครับ สำหรับส่วนที่แจ้งความไว้แล้วนะครับก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยทีนี้ไปดู
ใช่ค่ะ